เอาเถาสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 2 มกราคม 2567 นะครับ พระ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมารับชมนะครับมาหาปู่สายตัดพี่น้อง สูตรทำเงินนะครับผม งวดแรกนะครับงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับของปี นะครับพี่น้องปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดี นะครับมาปลายปีกระลุดอยู่งวด 2 งวด นะครับท่านผู้ชมเอา งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 เดี๋ยวพาเขาไปเบิงไปฟังน้ำกันนะครับว่าสูตรทำเงิน เอาเดี๋ยวพาไปขอพรนะครับขอพรขอโชคขอลาภปีใหม่นะครับพี่น้องนำองค์พระพุทธรูปองค์พระประธานไงนะครับมาแล้วก็ต้องมาขอพรขอโชคนะครับ เอายกมือสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สาธุเด้อนะครับองค์พระประธานองค์พระพุทธรูปนะครับบ่าวเฒ่าขอโชค ขอลาภให้ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับผมให้เพิ่นเฮงๆ3ตัว2ตัวเด้อปู่เด้อนะครับงวดวันที่ 17 มกราคม 2567นะครับเอาสาธุ รวยๆเฮงๆตลอดปีตลอดไปท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเข้าไปหาปู่นำกัน เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันปีใหม่พี่น้องนะครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
เจริญพรจ้ะ
ค่ะสาธุค่ะ
งวดแรกของปี 67เนาะปู่เนาะ เอาครับ
เขายังว่าเศร้าหมุนเขาเดินต่อ
ลุยต่อปู่ว่า
<laughs>
เมื่อกองฉลากยังหมุนอยู่ก็ลุยต่อท่านผู้ชม ครับ
17
ครับ
มค 6 7
ครับ
4เนาะ
ครับผม
4
นี่ครับสูตร
5 6 7 8 9 0 1 2 3 4
ครับ
อันนี้เลขตาราง
ตารางบ่ปู่ ก็จะได้เลขในตาราง 7 8 9 2 3 4 สูตรนี้คือสูตรง่ายๆเนาะปู่
ง่าย
สูตรง่ายๆครับ
ต้นปีเป็นยังไง เดินต่อวะ
ตั้ง4นะปู่เนาะตั้งไรไป6ตัว4 5 6 7 8 9นะครับแล้วก็เอา0มาใส่ต่อลำดับที่2 0 1 2 3 4
แต่สูตรเลขติดนี่ก็ยังเป็นหลายหลายงวดอะสูตรเลขติด
ครับ สูตรเลขติดบ่ปู่
งวดนี้จะมาว่าเลขติด
6บวก8
6บวก9
6บวก9
15 5 6 7
เอาหลักแสนดิปู่
หลักแสน
หลักแสนบวก9
หลักแสนบวก8เท่ากับ
14
4
5 6 7 8 9 0มีสองสูตร
ครับ
บางเทื่อจับคู่กันได้ถ้ามันบ่ตรงกัน
ครับ
ตรงกัน7
ตรงกัน7ชนกันที่7ป่ะปู
ถ้ามันบ่ชนกันคือจับคู่
ครับ
เนี่ย
ถ้าประชนกันให้จับคู่
สูตรเลขติดเนี่ย
ครับ
มันชนกันวันนี้ชนที่7
ครับปู
จับคู่ ท้ารุ่นกันดู
ครับ จะเดินบ่นะปูเนาะ
จะเดินบ่ เขายังบ่เซาหมุนดอกเข้ารุ่นต่อ
หลุนต่อ72 73 74 82 83 84 92 93 94
วันนี้เลขดับตัวใดล่ะ
ครับ
ดับบน6
ดับ6บ่มี6ในนี่ ครับ
ดับบน6ไหนล่ะตัวไหนมัน บวก8บวก8เท่ากับอะไร
อะไรครับปู
หลักพันบวก8 เท่ากับ8บวก6ได้ใช่
หลัก
ตัวนี้
8 บวก6ได้14บ่
ฮะ
หลักพันตัวใดปูหลักพันหาได้ปู
เห็นบ่
5544
โอ้ยเริ่มเอาเห็นอะ
หลักพันคือหา
หลักพันบวก8 5
5บวก8 3
13
ดับ3
ดับ3โอ้ ดับ3
ดับ3บน
ครับ
วัดสิ
เด่นตัวใดล่ะปูวิ่งถ้าวิ่งบนวิ่งตัวใดครับ
วิ่ง7
วิ่ง7เด่น7นะปู
เดี๋ยว หาตัวดับก่อน
ครับจะตัดอีกว่าปู
หาตัวตัดอีกก่อน หาตัวตัดหลายๆตัว
เอา
เหลือหน่อยชุด
ชม โอ
82 84
้ 82 84ก็ตัด
สรุปเป็นในตัวเลย
ครับ
<laughs> จะเหลือ เด่น7
ครับ
เด่น7ตัวเดียว
เด่น7ตัวเดียว
หรือผู้ใดบ่มักตัวบ่มักนี่ก็จับเอาเองในนี้นะ
ครับ
บางเทื่อจะมาพี่น้องคันนำคนกันก็เป็นไปได้
เนาะแถว บนแถวล่างอาจมาน้ำกันได้เป็นบ่ปู
มานำกันได้หมด มานำกันได้ทุกตัว
24 23ก็ไม่ได้คือว่า ตัดเอาจากชุดในตารางนี่ นะครับสูตรทำเงินก็คือตั้งให้พี่น้องหลักหน่วยนะครับ5 4 4ก็ตั้ง4นะครับ4 5 6 7 8 9นะครับนับไป6ตัวนะครับ9แล้วก็มาใส่ตัวที่แถวที่2 0 1 2 3 4แถวที่2ใส่แค่5ตัว นะครับก็ตัด นะครับ3ตัวท้ายใส่เป็น เลขในตารางเนาะปูเนาะ เด่นว่องตัวไหนเด่น7 74นะครับผม
ลงไปตัวนี้พอแล้วกันตัวนี้กัน
อันนี้เดี๋ยวปู
ดันดักเจ็ดเนี่ยเด่นเจ็ด
โอ้เด่นหลัก7
ตัวนี้กันเหลืออยู่2ตัว
ตัวร่องคือ92กับ94 82 83 84นี่8ดับบ่ปูคือตัด
ทุนคู่ดับเด่น4บวก4
4บวก4ได้8อ๋อ
อืมค่ะ
4 บวก4ก็เลยดับ8แล้วก็
หลักหน่วยกับหลักสิบบวกกัน
ดับ3ก็คือหลักพันบวก8 5บวก8ได้3ดับ3เอาท่านผู้ชม
เลขบ่มาบน
นะครับ
<laughs> เลขไม่มาบน
เลขไม่มาบน
แต่ไปล่างได้มันบ่ค่ะ
เด่น 7
ไปล่างได้
ค่ะ
8มาละไปล่างได้มา3กับไปล่างได้
ไปล่างได้
ไปล่างได้เดี๋ยวท่านผู้ชมเด้อ
แต่ไม่มาบน
ครับเอาเดี๋ยว
<laughs> อันนี้ก็สูตรบนเนี่ย
เบาเท่าเขียนให้ได้พี่น้องตัวใหญ่ๆ นะครับ
สูตรนี้ไม่มาบนแต่ว่ามาล่างได้
สูต รตัวไหนสูตรไอ้ที่ปูตัดนี่บ่ครับผม สูตรที่ปูตัดเอา
บ่มาบนแต่ว่าไปล่างได้
เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม นะครับ สูตรทำเงิน นะครับสูตรทำเงิน 17 มกราคม 67ได้พี่น้องเด้อ นะครับในตารางปูมี 7 8 9 นะครับ 2 3 4 นะครับวิ่ง 7ได้พี่น้องเด้อ นะครับ แถวบนนี่มานำกันเนี่ยผู้ใดมักจับใส่กันได้มาปัว
จับกันได้หมด
แถวล่างก็จับใส่กันได้นะครับผม
ใส่กันได้
นะครับ
เกิดมาเลยพี่น้อง
นะครับผมครับจับคู่นะครับ 72 73 74นะครับ 82 83 84นะครับผม 92 93 94นะปูตัดนะครับท่านผู้ชม ปูเอาหลัก10หลักหน่วยครับ5 4 4 4บวก4ได้8ปูว่าดับ8บน มาล่างได้มาปู
มาล่างได้
แล้วปูเอาหลักพัน5บวก8ได้13นะครับดับ3แต่ไปล่างได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับปูตัดให้ นะครับเหลือแค่นี้นะครับปูวงนี้เลย72กับ74นะครับ92 94ตัวรองนะครับท่านผู้ชม สูตรทำเงิน นี่ครับผม แคปหน้าจอนะครับ
เดี๋ยวหน้าผมมาหาลอตเตอรี่มัน
แต่ว่าติดเก้างวดนี้ดังนี่ปู
เก่าดังดังเลยเด้
<laughs> ติดเก้าดังเพราะว่าสูตรนี้เดี๋ยวนี้เขาทำกันหมดแล้วปู <laughs> สูตรนี้รู้จักกันหมดนะครับกันเด่นเก้านะพี่น้องเนาะแต่ว่าปูให้วิ่ง
สูตรเขาหูจักกันหมดเลย
7นะครับ เน้นบนบ่ปู เด่นบนนะพี่น้องเด้อ เน้นบน
ตัวตัดอาจจะมาล่างก็ได้
เน้นบน นะครับแต่ว่าตัว กันล่างได้พี่น้องเน้นบน นะครับ มาเน้นบน นะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอนะครับสูตรทำเงิน นะครับ ปูให้ตองวดแหละครับงวดแรกของปี67เด้อพี่น้องเด้อ สูตรทำเงินนะครับชุดในตารางปูว่ามาทำกันได้นะปู
มาน้องกันได้
ครับผม เด่นให้2คู่นะครับเด่นที่7วิ่ง7 7 2 7 4นะครับ9เป็นตัวรอง9 2 9 4หลัก8นี้ไปล่างได้เด้อพี่น้องเด้อ8 2 8 3นี่ไปล่างได้7 3 9 3ก็ไปล่างได้เห็นไหมครับอันนี้ชุดนี้ให้เน้นบน นะครับถ้าใครชอบล่างก็จัดไปเลยนะครับ8 2 8 3 8 4นะครับแต่ชุดบนให้เน้นนี้72กับ74นะครับตัวรอง92 94เอาแคปหน้าจอ กราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับเนาะเอาให้ได้โชคงวดแรกของปีนะพี่น้องเด้อ
เฮงๆรวยๆ
สาธุครับปู
คือสักประมาณช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานะครับคุณเจนนี่